ทายาทหม่อมปลื้ม หลังแต่งแจ๊คกี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เต็มใจเลี้ยงแม้ไม่ใช่พ่อแท้ๆ ทายาทหม่อมปลื้ม หลังแต่งแจ๊คกี้ แจ๊คกี้ ณัฐรดา อภิธนานนท์ อดีตนางเอกภาพยนตร์บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมและสวยซามูไร แจ๊คกี้เคยเป็นอดีตภรรยาของร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเจี๊ยบพิสุทธิ์ ภายหลังแต่งงานใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับหม่อมปลื้ม หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล หรือที่รู้จัก ในนาม คุณปลื้ม พิธีกรชื่อดัง ปัจจุบันมีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนก็คือบุตรชายน้องเจมส์ กฤษกุลธร ก่อนหน้านี้ยนโฉมน้องเจมส์ บุตรชายคนแรกของคุณปลื้ม หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล ที่เพิ่งกลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงไปเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมา ย้อนบทสัมภาษณ์บุตรชายวัย สิบเจ็ด ปีนามว่าจี สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร เปิดเผยตัวต่อสาธารณชน แม่อย่างแจ็คกี้ ยินดีให้บุตรเข้าสู่วงการบันเทิง ส่วนพ่อเลี้ยง ออกอาการเป็นปลื้มบุตรชายคนนี้ไม่น้อย เพราะแม้ไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัว แต่การถ่ายภาพพร้อมหน้ากันทั้งครอบครัว ทำให้พ่อเลี้ยงยังหนุ่มเป็นปลื้มที่สุด แถมชาวเน็ตยังยกย่องให้เขาเป็นสุภาพบุรุษ โคตรแมนไปโดยปริยาย วันนี้เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งเมื่อน้องจี สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรหรือจัสติน บุตรชายวัย สิบเจ็ด ปี ของแจ็คกี้ได้เปิดตัวต่อหน้าสื่อ พร้อมกับแจ็คกี้ผู้เป็นแม่คอยสนับสนุนให้เข้าสู่วงการและว่าที่คุณพ่ออย่างคุณปลื้ม ยังดูเป็นปลื้มบุตรชายคนนี้ไม่น้อย เพราะกำลังก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแม้ไม่ได้อยากพูดเรื่องส่วนตัว แต่การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาถ่ายภาพครั้งนี้ ยืนยันได้ว่าคุณปลื้มสุดแสนปลื้มบุตรชายคนนี้ไม่น้อย แม้ว่าตั้งแต่มีข่าวว่าคุณปลื้ม เข้าพิธีแต่งงานจากนั้นก็มีเรื่องราวส่วนตัวของคุณปลื้มและแจ็คกี้ก็ไม่หลุดออกมาจากปากอีก มีเพียงฝ่ายหญิงที่ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าตนไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน ทั้งยืนยันว่าช่วงเวลาที่คบหาดูใจกันเพียงไม่นาน แต่เธอก็รักคุณปลื้มด้วยความจริงใจ ไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีบุตรแต่เคยมีแฟน ตัวเราเองไม่เคยเห็นข่าว แล้วข่าวออกมาเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เราเข้าใจตรงนี้ และก็ที่ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะกลัวคนหมั่นไส้แบบนี้ เพราะบางทีเราก็อาจจะเคยมีปัญหากับใคร เคยไม่พอใจกับใคร เขาอาจจะไม่ยินดีกับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่อยากจะออกมาพูดอะไรมาก